หน่อไม้ก็ขึ้นสูงแล้วพี่น้องว่าไง จ้าสองหน่อ เดี๋ยวจะไปส่งก่อนด้วยจ้า จ้า นี่ หน่อแหนง หน่อไม้กำลังออกแหนงพี่น้องแกงแซ่บๆเลย
เริ่มน้ำหมอกเลยเนาะ
แม่น มาเอาเขย่าก่อนแป๊บนึง
ฮะ เดี๋ยว
อ้าวข้างครับไม่ใช่เอาได้แล้วบัด ตกลงมาเด้ นี่พี่น้องน้ำไม้เขย่านี่เขย่าเอายาวๆเลย เขย่าเอายาวๆแล้วก็มาสอบจ้า เดี๋ยวเอาอีกก่อน จ้า ได้แล้ว เหนื่อยหลายอยู่ด้วยจ้านี่ พี่น้อง ไม่ต้องตกใจสมุยังสิสมเอาอยู่จ้า พี่น้องไหลล้อหน่อยใหญ่ ตัดเอาต่ำๆไปเลย ไปสมเอาบ่องมันจ้า ปีนเอาเลยพี่น้อง ใจมันรักหน่อไม้สวยๆ
เอาได้ข้างๆนะ
จ้า
เอ่อ
หมดแล้ว
เบิ่ง
ขึ้นง่ายๆกับลงลงลง
หน่อยเนาะ
เออหัวพี่น้อง
เอ่อ แมงล้วนๆป่านี่ นี่อวบตัวหนึ่งนี่ นี่นี่นี่
อือหือพี่น้องเอ้ยงามเด้ ป้า เนาะ น้ำไม้น้ำหมอกอ่อนแท้ได้นี่ มันก็หลายหลายพี่น้องมันสูงมันเอายาก เอาเท่าที่เอาได้เนาะ เต็มมือเลย
อืม
หลายกระโดดก็ได้
บู
อือขนาดนี้ เอาตัวขอยเขย่าทุกคนบ่
โอ้โห
โอ้พี่ละพี่น้องโอ้ โหจ้า หมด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 
เออ
จ้า ก็ได้อยู่นะ
โอ้ก่อนอ่ะ
นะ โผดโผเองก็ไม่หลายพี่น้อง
นี่ที่มาหน่อไม้เขย่า อืม
หน่อไม้เขย่าเขย่า ไปเลย
อืม
มันหลายอยู่นะ เนี่ยมันเนี่ยเต็มอยู่เพียง
จะได้จะได้เขย่าเอา
สี่โลแล้ว
เออ ถือว่าหลายแล้วก่อนนี้เนาะ
แม่น ที่แรกเห็นเนาะเห็นเนาะอันแหนงเดียวนะ บัดนี้มันเห็นหลายบัดนี้ นี่จ้าพี่น้องกอเดียวได้เป็นสิบ
เอ อ เป็นหอบ
นี่
โอ้โห
สวยๆเลยจ้าไปมาส่อม นี่ไงพี่น้องกอเดียวสมุยได้เป็นสิบเลยนี่ จ้า ส่อมกันเด้อ จะส่อมอันนั้นเถอะ ตอ ตอไม้ไผ่ใหม่ นี่สวยๆสวยๆอืม
บ้องเจ้ายังตัดทีหลังกันนะ ตัดเอาแต่ยอดมันชูๆกัน
นี่ เรียบร้อย สวยๆจ้า นี่เห็นบ่ หน่อมันเลยจ้า มาเอาแหนงหน่อไม้น้ำสมุยด้วยจ้า แหนงหน่อไม้น้ำหมอก
เอาข้างนั้นนะเอาข้างนั้นก่อน
มีปลาบ่ อืมหน่อไม้ขยะ
เออข้างนั้นแล้วข้างข้างนั้นก่อนนั่น
ใส่
สำรับอยู่
หลายยุ่นกันมาเอาได้บ่นี่
เออ แมงมันน้ำ
แหนงอยู่เพิ่งทั้งหลาย
มันแมงข้างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนนะ ไม่ถือไม่ได้ละ โอ้กอนี่ได้เจ็ดแต่นอยอยู่ด้วยนี่ ป้าม ไปเก็บไปเด้อ ตกมาทีละ เดียวนี่งามหน่อย
อือหือ
จ้า จะเป็นจะข้างเนาะ อืม มารวบรวมกันได้เป็นห้าแล้ว น้อง สวยๆ อืมพี่น้องสามกอ สามกอกองอันเนี้ย นี่ โอ้โหหลายค่ะ นี่ครับครับ งามเนาะ นี่แหละเขาเอิ้นว่าหน่อไม้น้ำหมอกนะพี่น้อง อ่อนๆได้แกง ปอกแล้วก็ทุบเปาะทุบเปาะทุบเปาะ แกงเลยแซ่บที่สุด ยุงกับบินใส่หูวีวี ก็เดี๋ยวขนาดนี้มัน เรียบร้อยดี
อืม
นี่เลยจ้าพี่น้อง สมุยได้สามกอ สวยๆจ้างามเนาะ
อืม
อ่อนผักหน่อไม้ใส่ถุงก่อน ใส่กระสอบก่อนพี่น้องเอ้ย ได้หลายแล้ว อืม งามแฮง นี่จะหน่อนี่จะหน่อพอดีพอดี เรียบร้อยงาม
ไปกลับมาเลย
ไป